สวัสดีจ้า มาเด้อกินข้าวกับไข่คน โอ้ย ไปไกลๆในยามแม่เอ้ย กับแจ่วปลาร้ากับกับยอดกฐินอ่อนงามๆอยู่หลังบ้าน แตกยอดงามขนาด ข้าวไข่คนแจ่วปลาร้า ยอดกฐินงามๆกินจั่งซี้ล่ะ อีสานบ้านนาเรา กินพอมันแล้วมื้อแล้ววันไป กินหลายสิย่างบ่ได้ กินน้อยน้อยมันจั่งย่างไวดี กินหลายมันอืดตั่วพี่น้องเอ้ย กินน้อยน้อยเรานี่ย่างไวไวพอได้มีข้าวอยู่ในท้องเราก็สบายใจแล้วเฮ็ดไปโลดงานบัดนี้ หัวซักหัวขวำไปหมดมื้อเท่าค่ำไปเลย ข้าวไข่คน จ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย